เหมือนสมองจะไม่สามารถจำความทรงจำระยะสั้นได้
คือครั้งแรกที่เจอคือช็อกเลยจำได้ว่าเพื่อนแบบทั้งโต๊ะคือแบบตกใจที่มันมันถามอีกแล้วอะไรเงี้ย
เราจะไปไหนกันวะเอาแล้วแล้วนี่เรามาเจอกันได้ไงอะนายจะถามเงี้ย ทุกๆ 3 นาที
ที่จริงคำว่าเพื่อนก็สำคัญมากนะคะก็คือเป็นตัวตนหนึ่งในชีวิตเหมือนกันค่ะเราทำทุกอย่างมันก็มีเพื่อนคอยอยู่ด้วยตลอดเวลา
มันคงมีจุดหนึ่งที่มันแบบมันเชื่อมกันอยู่อะไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันคงมีจุดหนึ่งที่มันเหมือนกันทั้งสิบสามคนมันเลยแบบมารวมกันได้อะ
นายเป็นคนยังไง ก็เป็น เป็นตุ๊ด <laughs> ตัวสูงๆแล้วก็ไปไหนไปกัน
จะเป็นที่รักของเพื่อนๆอะไรเงี้ยชอบวาดรูปให้เพื่อนๆ
แล้วว่านายเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองถ้าคนเรามีเพื่อนได้แค่คนเดียวอะ แล้วว่าคนอย่างนายคือเพื่อนในอุดมคติ
นายแต่ก่อนเป็นเพื่อนแบบสนิทมากในกลุ่มอะไรเงี้ยเวลาไปไหนก็จะแบบไปกันตลอดแต่ว่า วันนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
แบบเพื่อนทุกคนใจหายกับมันอะ เออ ถ้าเหมือนแบบว่า พูดแล้วจะร้องไห้
ก็ นาย เกิดอุบัติเหตุ วันวันบายเนีย
ไอมาเรียนวิชาโทอะไรอะที่มันชอบเรียนอะเกี่ยวกับตัวเลขอะ วิชาอะไรจำได้ปะ
เหมือนไปร้านเหล้าร้านหนึ่งอะไรเงี้ยก็ปิดร้าน
คือเสาไฟที่ตั้งอยู่กลางร้านอะมันเหมือนมันน่าจะช็อต
แล้วเหมือนนายมันแบบว่ามันไปพิงเสาที่มันไฟรั่วมันก็บอกหยาดที่อยู่ใกล้มันที่สุดว่ากูโดนไฟดูดแล้วพอนายพูดจบนายมันก็ล้มลงไปเลย นายมันถึงโรงพยาบาลมันหยุดหายใจไปละโชคดีที่หมอปั๊มหัวใจนายขึ้นมาได้
ช่วงวันแรกๆที่อยู่โรงพยาบาลก็คือไปทุกวันนะคะ
เออเดี๋ยวมันก็ต้องดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ต้องดีขึ้นทุกคนทำอะไรได้ก็ทำอะ
แต่ว่า พอหลังจากกลับไปสุโขทัยแล้วเราก็ไม่ได้เจอกัน
มึงเบื่อป้าอยู่บ้าน
เบื่อดิ
แอนชื่ออะไร
เปียพร
ทำอะไร
ธรรมะสถิติ
ปาพัชราอะไร
เจลิน
เออ แล้วกูอะ
เปียพร
ไม่ใช่แอนชื่อแอน
นายก็กลับมาแต่ว่า บางอย่างมันก็หายไปอะความจำนายหายไปค่ะ
หยาด
หยาด
นิด แอน นึกไม่ออกหรอ
ออน
เออออน
มันอยากเป็นนักเขียนนักวาดการ์ตูนเรา suffer กับเรื่องนี้เพราะรู้สึกว่า มันอยากทำแต่มันทำไม่ได้
มันเก่งด้านนี้ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยชัดเจนมามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยแหละสิ่งที่มันถนัดแล้วมันชอบ
ตอนนี้เพื่อนทำอะไรอยู่วะ
เพื่อนทุกคนน่ะเหรอ ก็ทำงาน
คิดถึงปะ
คิดถึงสิ
เจ็บปวดที่ เราเรียนจบมาพร้อมกันแต่ว่าเพื่อนคนอื่น move on
พรุ่งนี้เราต้องมาทำอะไรกัน
บวชเปล่า
บวชใคร
ไม่รู้อะ
นึกดีๆงานบวชใคร
งั้นบวชกลัว
เออ ทำไมอะไม่อยากบวชเหรอ
เออ
ทำไมอะ
ไม่อยากโกนหัว
<laughs> แค่นี้
อืม
มันก็เสียใจ วินาทีแรกที่เรารู้ว่าเพื่อนเราฟื้นมาแล้วความจำไม่ดี
มันเคยจำกูไม่ได้ด้วย
เหรอ
เออ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ทั้งที่ตอนที่มันอยู่เราก็ไม่ได้รู้สึกแบบเฮ้ยรักอะพอมันไปโฉได้อะรู้เลยว่าแบบ เราขาดใครอะ จริงๆแม่ไลน์มาค่ะว่านายจะบวชนะลูกแม่ก็เลยถามมาว่า เรามากันกี่คนจะได้จองรีสอร์ทให้อะไรอย่างเงี้ย เนยก็เลยรู้สึกแบบจึกว่าแบบ มีคนเดียวแล้วก็ไม่กล้าบอกแม่ว่า จะไปคนเดียว
ออนคิดว่าถ้าเพื่อนทุกคนว่างก็อยากไปหามันแต่ก็ไม่ได้จะทำได้แบบนั้นนะทำให้เหมือนนายค่อยๆถูก ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ทุกคนไม่ได้ลืมมันหรอกแต่แค่ ไปหามันไม่ได้
อย่างงานบวชอาทิตย์หน้านี่ มีมีโอกาสได้ไปไหมครับ
อืม
คือถ้ายังทำที่เดิมอยู่อะแล้วแบบยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่ขนาดเนี้ยก็คงไปแหละ เออ
อืม
เธอบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม มันอาจไม่เพราะไม่ซึ้งไม่สวยงาม
คือรู้สึกแบบดีใจมากที่แบบรู้จักมึง แล้วก็แบบได้เป็นเพื่อนด้วยกันอะไรเงี้ย
รู้ป่ะเนี่ยพรุ่งนี้ทำอะไร
บวช
แต่กับเธอคนเดียวไหม ฉันเขียน เธอคงเคยได้ยิน
รู้สึกกระเดียดปากแต่ก็จะพูดก็ได้ว่า
เออว่ารัก
รักอืม
ก็คิดว่าเออใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ก็ได้แต่คิดว่าวันหนึ่งมันคงจะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ
ติดนมอ่ะ ฟังเพลงนี้
นี่แต่ตอนนี้ผอม
ก็จะพยายาม ให้กำลังใจเท่าที่ทำได้ต้องมีวันที่แบบว่าจะได้กลับมาแล้วนะ
จะได้มีกัน และกัน ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกัน
ความสนิทมันมันเปลี่ยนไหม
ฉันว่าไม่เปลี่ยนนะคืออาจจะไม่ได้เจอกันเท่าเดิมแต่พอกลับมาคุยเราคุยกันได้เหมือนเดิมแค่ไม่ได้เจอกันทุกวันแต่ความรู้สึกมันก็ก็คือเพื่อนสนิทคนเดิมอะไรเงี้ย
คิดว่าลึกๆแล้วคงไม่อะค่ะมันมันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วอะมันเป็นเพื่อนเรา
เธอส่องใจฉันมีปลายทาง
มึงกูมีคลิปจะให้ดู คลิปที่เราถ่าย
ตอนนี้กูกำลังทำเปิดดูใหม่ได้ตลอด เอาจริงก็ไม่รู้เฮียไหมที่แบบว่าก็ยังเป็นมึงอยู่ที่เวลาทุกข์แล้วก็อยากเจออยากเล่าให้ฟังอยากบอกว่าเกิดอะไรขึ้น
มึงรู้ป่ะทุกวันเนี้ยกูอะทำงานแล้วแหละว่าให้ พ่อแม่สบายใจเออเพื่อความสบายใจเนาะ
พอละ และที่ผ่านมาฉันใช้เวลา
กินข้าวกันไหม
เพื่อหาความหมาย แต่ไม่นาน ก็เพิ่งรู้ เมื่อทุกครั้งที่มีเธอใกล้ ว่าถ้าชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นดังคำร้องที่เพราะและซึ้งจับใจ ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียง
อยากบอกนายว่าแบบ เพื่อนก็ยังคิดถึงตลอดก็ยัง ดีใจทุกครั้งที่นาย มากรุงเทพ
ปีที่แล้วกูซื้อของขวัญวันเกิดให้มึงเป็นกระเป๋า กูดีใจมากที่มึงแบบจำได้ไหมมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะกูว่าเดี๋ยวมึงก็จะหายแล้วก็ได้กลับมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพแบบที่มึงอยากจะกลับมา
ก็ฝึกวาดรูปเยอะๆนะนายมึงทำได้เว้ยมึงวาดไปเรื่อยๆมึงต้องวาดเก่งขึ้นแน่นอน
ให้กำลังใจแกเสมอนะแล้วก็อยากบอกว่าแกยังเป็นเพื่อนที่แบบดีมากๆของเราเหมือนเดิม
คือรู้สึกแบบดีใจมากที่แบบรู้จักมึง แล้วก็แบบได้เป็นเพื่อนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
มึงไม่เคย ทิ้งเพื่อนแล้ว เพื่อนก็จะไม่ทิ้งมึง
Oppo Selfie Expert.